ตื่นขึ้นมาในเช้านี้ก็ต้องมาปองแปงกับลูกสาวซะก่อน <laughs> ล่าสุดปองแปงพะนะลูกสาวก็สิกินนมอุ่นๆส่วนแม่ก็สิกินกาแฟเข้มๆค่ะแค่นี้เราก็มีกำลังใจเราก็มีแรงใจแล้วเมื่อคืนคุณยายทองเลื่อนหลังจากกลับมาจากทะเลก็นอนนำเฮาอีกคืนนึงเด้แต่ว่าเช้านี้คุณยายทองเลื่อนก็จะกลับบางแสนแล้วแหละยากแต่น้ำขวดวางใดหูบ่แม่คนขยะก้อนแม่เสียวขวดไปขายว่าซั่นว่า
ส่วน นี่
<laughs> เช้านี้แม่นบ่แต่ละคนก็พากันซื้อแนวกินสำเร็จมากินได้น้องฉันมันก็ไปหาซื้อลาบปลาดุกแล้วก็ไปซื้อหมกหัวปีคือเก่าโอ้ยมันจะมันกินดีเมื่อวานมันก็กินแล้วเด้หมกหัวปีน่ะส่วนฉันวันนี้นี่ค่ะหอยกระปุกค่ะเราก็จะเอามาต้มไว้เด้ต้มไว้แล้วก็แกะฝาออกแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ไว้แต่เฮ็ดเมนูกินรอบอื่นที่แรกก็คิดว่าสิเฮ็ดกินตอนแรกนี่แหละแต่ว่าแลงนี้เรามีนัดค่ะบ่ได้ไปกินดอกกะสิพุ่นละมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตึงมื้อรุ่นพุ่นละ <laughs> แต่ว่าเช้านี้อยากกินหยังหูบ่ฉันออกไปเฮ็ดงานบ้านอยู่หลังห้องแม่นบ่ออกไปซักผ้าล้างถ้วยหญิงเอ้ยจักห้องใดต้มมาม่าต้มมาม่าอันห่อเหลียงๆนั่นแหมฉันหอมแหมหลังจากเฮ็ดงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็ต้าวลูกสาวเลยป้าหมิวแม่พาไปเซเว่นถือเงินไปหาร้อยหญิงเอ้ยทอนมายี่สิบบาท <laughs> คิดเบิ่งว่าเกือบงบบานปลายพร้อมเด้หยิบเพิ่นค่ะได้เอาแบรนด์ไปคืนเขาพร้อมขวดนึงเพราะว่าหยังตีย่านเงินบ่พอจ่ายเขาเนาะความตั้งใจที่แรกก็ว่าสิไปซื้อแตะมามาพ่อลูกสาวไปนำแม่นบ่ไปเห็นหยังก็อยากได้แล้วก็มันก็บานปลายเพราะว่าซื้อแนวอื่นมาใส่ตู้เย็นนำจังซี่นะ <laughs> หลังจากนั้นตัดภาพมาที่เวลาประมาณเที่ยงเราก็จะออกเดินทางไปบ้าน ซี อี โอ เหมือนเดิมบอกเลยว่ามาระยองนี่ต้องมาบ้านนี้ค่ะต้องมาบ้านหลังนี้ตลอดแต่วันนี้เราก็จะไปพร้อมน้องเลขาผักกาดเด้อกับสิพามาเนสลีมาหาเด็กหน่อยเพราะว่าน้องอัดวางในหูบ่รีบมาเลยมาหาอัดเลยนะเพราะว่าลีโอน่ะเรียกหาแต่ป้าดุดป้าดุดอยู่นั่นแหละอีหลีหญิงเวลาน้องอัดโทรหาฉันนะสิได้ยินเสียงลีโอตลอดป้าดุดป้าดุดคือเหมือนนั่งลู่นะว่าแม่เพิ่นน่ะกำลังคุยกับป้าจังซี่นะเพิ่นก็สิฮ้องเอิ้นตลอดเด้เด้โอ้ยได้ฟังกันสิใจละลายเลยลูกนี่นะอัดผู้ชอบแกล้งอ้วงครับแล้วของเล่นอย่างอื่นนั่งก็บ่เล่นได้หญิงนั่งก็เล่นแต่อันวงกลมนั่นแหมเพราะว่าผู้ใดญาตินั่งก็ให้ได้บัดนี้
และ
<laughs> แต่ว่าเหมือนนะอัดเพิ่นก็ชอบใจเห็นหลานแบบว่าให้นำเพิ่นก็ยิ่งแกล้งได้บัดเบิ่งเถอะตอนนี้อ้วงยังผู้น้อยอยู่ทุกคนก็ลุ่มแกล้งอ้วงให้อ้วงใหญ่กว่านี้ก่อนตอนนี้มีแต่คนลุ่มแกล้งนางได้หญิงแล้วเบิ่งนี่มันอุปุกว่าหมู่เนาะสูแล้วก็ห้องก็ยางได้พร้อมนั่นแหมผักกาดคือกันเห็นหลานนี่แบบว่านั่งวางในหูบ่เอ้ยเสียงเด็กร้องนี่มันหอมหวนมากเลยนะว่าซั่นว่าล่าสุดสูมักให้หลานให้
นี่ นะ
<laughs> บอกเลยว่าลงมาระยองทริปนี้เที่ยวนี้สิบ่ได้ไปป้องแปงทางใดดอกค่ะเพราะว่ายังตีทุ่มเวลาให้ลูกเต็มที่กับพาลูกลงมาเที่ยวช่วงปิดเทอมนั่นนะหลายรอบที่พวกฉันลงมาเองฉันก็สิมาแต่ใครกับอายก่อนแก้วก่อนค่ำแม่นบ่ก็สิมาเสวยสุขกันแค่สองคนแต่ว่าถ้าได้มาแบบว่าทริปยาวๆแบบนี้ก็คือต้องรอให้พี่มิวปิดเทอมเอาย้ายแล้วดินแดนล่ะดินแดนก็บ่ได้ทันได้เข้าโรงเรียนได้เจ้าคือบ่เอาดินแดนมานำบ่ค่ะฉันบ่ได้โฟกัสที่บอกน้อยๆนี่ฉันโฟกัสที่เอื้อยเพิ่นคันเอื้อยเพิ่นบ่ได้ปิดเทอมสิบ่มีผู้ใดลงมาเด็ดขาด <laughs> หลังจากนั้นก็สิออยเอาดินแดนนอนก่อนประมาณจักชั่วโมงนึงเพื่อสิให้ออกเดินทางต่อบัดนี้คันนั่งบ่ได้นอนน้องสิงอแงนั่นแม่หญิงบ่ได้เลยเด้ต้องได้นอนจักหน่อยเด้คันบ่ได้นอนนี่ว้ายอาละวาดคักๆค่ะเพราะว่าเย็นนี้เรามีนัดมีนัดหยังวะติมีนัดกินเลี้ยงบริษัทค่ะเพราะว่าบริษัทเฮาก็ต้องกินเลี้ยงกันสู่เดือนเด้เหมือนยิ่งใหญ่บ่บ่เหมือนยิ่งใหญ่บ่บริษัทเฮามีพนักงานอยู่จักคนบ่ติก็สิมีน้องอัดมีฉันมีน้องเลขาผักกาดแล้วก็มีพี่ย่าแล้วก็อ้ายก้อนแก้วก้อนคำแค่นี้เลยค่ะกินเลี้ยงบริษัท มื้อนี้ก็สิมาร้านเก่าร้านเดิมที่ผู้ฉันเคยมาก่อนหน้านี้ละเป็นหยังคือเลือกร้านนี้ตีมันอยู่ใกล้พี่ย่าพร้อมแต่ว่าถามว่าไกลบ่ก็บ่ไกลปานใดก็เดินทางมาเป็นชั่วโมงพุ่นละแต่ว่าเหมือนแบบว่ามาคนละครึ่งทางน่ะนะเพราะว่าพวกฉันถ้ามาจากระยองจังซี่มันก็เป็นชั่วโมงกว่าคือกันเด้มันก็ไกลคือกันน่ะนะแต่ว่าณตรงนี้ที่แห่งนี้ก็คือเป็นที่แบบว่าครึ่งทางพอดีแล้วหลายคนก็สิถามหายายท้องเลื่อนแล้วลูกเพิ่นผัวเพิ่นไปไสเพิ่นกลับแต่เช้าแล้วค่ะกินข้าวเช้าแล้วเพิ่นก็พากันเมือเลยเพราะว่ายายท้องเลื่อนน่ะต้องฟ้าวไปซักผ้าซักแพรบอกเลยว่าบรรยากาศมื้อนี้หญิงเอ้ยฝนตกบรรยากาศดีบักคักก็เลยบ่ได้นั่งโซนทางนอกก็เลยได้เข้าไปนั่งโซนในห้องแอร์นั่นละในห้องแอร์บอกเลยว่าบรรยากาศก็ดีบักคักคือกันค่ะมามื้อนี้ก็สิมาพ้อน้อง เอฟ ซี เป็นพนักงานในร้านเด้เพิ่นวางในหูบ่พี่ดุจใช่ไหมว่าซั่นว่าหนูติดตามอยู่นะว้ายไม่คิดจะได้เจอตัวตุ่นว่าซั่นว่าน้องแบบว่าเว้าดีแฮงน้องน่ารักบักคักขอบคุณเด้อค่ะที่ทักทายพี่แล้วเบิ่งนี่ฉันเปิดพ้อคอมเมนต์นี่ฉันละคิดอยากหัวคลิปหน้าผมขอคำว่าบักคักหลายๆในเด้อผมมักหลายแหมยามเจ้าเว้าคำว่าบักคักมันบ่คือผู้ใดเลยแล้วผมได้ยินผู้ใดเว้ามันก็บ่คือเจ้าแหมคำว่าบักคักเอามันเป็นจังได <laughs> อีหลีเด้หญิงฉันก็เห็นคนอื่นเขาเว้ากันถมเทไปได้คำว่าบักคักนั่นนะแต่ว่า เอฟ ซี ของฉันนั่นน่ะมาทักมาทวงฉันหลายหลายจนแบบว่ายามฉันไปไสมาไสจนพากันว่าเนาะว่ายายเจ้าอย่าลืมเอิ้นบักคักมันกินน้ำเด้อว่าซั่นว่า <laughs> และนี่หลานชายพวกเธอน่ะนั่งกินข้าวผัดค่ะกินดีบักคักป้อนน้ำกับบ่ทันเทิงฉันป้อนเทิงน้าอัดป้อนกินอีหยังก็กินกินน้ำบักพร้าวก็กินกินทุกอย่างทุกแนวน้าอัดเพิ่นวางใดหูบ่ลองดูสิลองแม่มันปล่อยให้มาอยู่กับน้าอัดเดือนนึงสิมันกลับไปนี่มันเป็นโอ่งกิ้งได้แน่ว่าซั่นว่า <laughs> อยากสิบอกว่ามื้อวานเนาะน้าอัดเพิ่นเอาหลานเพิ่นกินนมแม่นบ่นางตกใจนางบ่เคยเห็นนางวางใดหูบ่พี่ดุจเชื่อไหมอัดเลี้ยงลูกมาสองคนน่ะอัดไม่เคยเห็นลูกใครกินนมน่ากลัวเหมือนดินแดนนี่เห็นบ่ผู้ใดมาป้อนก็กินเบิดปะย่ามาป้อนก็กินค่ะโอ้ยจะเป็นละมุนแห้งละมุนบักคักน้องอัดบอกว่าเวลาเห็นดินแดนมันกินนมแม่นบ่มันตั้งใจดูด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 เอาแล้วก็ถอนปากออกมาแล้วก็มาหันใจแหม่ <laughs> บอกแล้วค่ะว่าดินแดนน่ะความกินใหญ่บักคักเอาคลิปนี้ฉันก็เว้าเรื่องบักคักหลายแท้เฮ็ดจังใดได้เนาะก็ลูกเพจ เอฟ ซี ขอมาเนาะเฮาก็บ่ค่อยว่าเป็นคนมักย่องปานใดเด้แต่ว่ามักย่องบักคัก <laughs> และนี่ดินแดนนั่นน่ะเพิ่นได้มาเล่นทรายแม่นบ่เพราะแต่มาเล่นทรายก็คอยขยับขยับลงไปเล่นน้ำเด้แล้วยามน้ำทะเลพัดใส่เพิ่นแบบนี้หญิงเพิ่นหัวขาบาขาบาห้องเอกอากเอกอากอยู่บอกเลยว่าทริปมาเที่ยวทะเลรอบนี้ดินแดนมักบักคักสงสัยต้องได้กลับมาอีกแต่ว่าระหว่างที่เรานั่งกินข้าวอยู่นั้น ก็มีเหตุค่ะมีข่าวร้ายที่ได้รับก็คือไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านพ่อปู่ก็ได้ส่งข่าวมาบอกว่าปู่ทวดได้เสียแล้ว ปู่ทวดที่เราซื้อแพมเพิร์สไปให้วันนั้นน่ะหญิง ปู่ทวดก็ได้จากไปในวัยเก้าสิบกว่าปีก็คือจากไปโดยโรคชรานั่นละขอให้ปู่ทวดไปสู่สุคติเด้อค่ะเราก็ต้องมีเหตุได้กลับขอนแก่นภายในวันพรุ่งนี้ไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำนั่งก็ซึมอยู่เป็นพักๆเลยเด้เพราะว่าปู่ทวดผู้นี้ตะกี้ก็เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อยๆนั่นนะตอนพ่อปู่กับแม่ย่าฉันไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนั่นน่ะแต่ว่าก็สิเดินทางมื้ออื่นเช้าพุ่นละก็สินอนพักเอาแรงก่อนนั่นนะทริประยองจ๋ามาได้แค่ สามสี่ วันก็จะได้กลับแล้วบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาจังกลับมาใหม่ก็ได้ตอนนี้เฮาต้องไปส่งปู่ทวดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหลังจากนั้นเวลาประมาณห้าโมงกว่าเราก็ต้องได้แยกย้ายกันกินข้าวอิ่มกันแล้วพอดีสู่ระเบิงพี่ย่าแล้วผอมคักผอมแน่บอกเลยว่าเคล็ดลับความผอมของเราเด้อผู้ใดอยากผอมก็คืออย่าตะกาตะกามค่ะสำหรับฉันเฮ็ดบ่ได้ <laughs>